สวัสดีครับ อยู่กับผมแอมพีรวัฒน์นะครับ แล้วก็อาจารย์ธามเช่นเคยนะฮะ
ครับ
กับรายการคนเล่าดวงครับ และ อี พี นี้เรามาพูดถึงเรื่องบ้านๆที่คนธาตุทองต้องดูครับ
ครับ
คนธาตุทองอาจารย์ครับ
เป็นสองนักษัตริย์สุดท้ายในบรรดาของนักษัตริย์นะครับก็คือคนที่เกิดปีลิง
อะไรฮะ อืม
นะครับกับคนที่เกิดปีละกาปีไก่
อ๋อ
นะครับเป็นนักษัตริย์ธาตุทอง
ครับ
นะครับต้องบอกว่าเป็นนักษัตริย์ที่มีความแข็งแรง
อืม
นะครับเพราะในบรรดาของธาตุทั้งห้า
ครับ
ธาตุทองเป็นธาตุที่แข็งแรงที่สุดนะครับ
อืม
ถ้าจะพูดถึงอาชีพอาชีพของธาตุทองก็จะเกี่ยวเรื่องของการเงิน
ครับ
นะครับเรื่องของเหล็ก
อืม
วัสดุของเกี่ยวพวกทำมาจากโลหะ
ครับ
นะครับเพราะว่าพวกนี้จะทำจากธาตุเหล็กโดยตรง
อืม
นะครับเกี่ยวเรื่องของการประชาสัมพันธ์การใช้ปากพูด
ครับ
นะครับเรื่องของเกี่ยวกับนักการเมืองก็ได้
อ๋อทำเมืองได้ลิงกับไก่
นะครับเพราะเป็นการเขาเรียกว่าเป็นคำพูดที่ค่อนข้างเด็ดขาดและมีความหนักแน่นนะครับ
อืม อ๋อ
เขาบอกว่าในสโลแกนของบรรดาห้าธาตุเขาบอกธาตุทองเนี่ยยอมหักไม่ยอมยอม
อืม
เพราะฉะนั้นจึงเหมาะเกี่ยวกับคนที่อาชีพที่เด็ดขาดนะครับอาชีพถ้าเป็นอาชีพค้าขายก็เหล็กทองการประชาสัมพันธ์ออกมาพูดแล้วพูดแล้วพูดเลย
อ่า อืมอืม อ่า เปิดร้านทองอย่างนี้ก็ต้องรอเลย
นะครับ ต้องครับได้เช่นกันได้เช่นกัน
ขายเพชรก็มันต้องมีความน่าเชื่อถืออะไรเงี้ยนะ
ต้องครับ
มันเป็นของเขาเรียกว่าของสวยงามที่ทำจากโลหะ
ต้องครับ ใช่
ขายรถอ่ะก็ได้เหมือนกันเซลล์ขายรถอย่างเงี้ย
ขายรถได้เช่นกันได้เหมือนกันครับ ใช่ หรือว่าของที่มันวาว
มันจะชัดนะ มันวาวยกตัวอย่างอย่างเช่นถ้วยชามอย่างนี้ได้ไหม
ใช่อะไรครับที่เขามาเคลือบเป็นเซรามิกอย่างเงี้ยนะครับที่ของสวยๆใช่
เซรามิกอันนี้มันวาว หรือว่าช้อนส้อมที่ทำจากโลหะ
ใช่ต้องครับอันนี้โดยตรงเลย
โอ้โหนี่นักกษัตริย์สองนักกษัตริย์เนี่ยก็คือลิงกับไก่
ลิงกับไก่
ที่เป็นธาตุทอง
ต้องครับ
ต้องเลือกบ้านอยู่ทิศไหนครับ
ต้องบอกว่านักศึกษาลิงกับไก่นะครับก็คือหลังบ้านนะครับผมจะเสมอว่าฮวงจุ้ยเนี่ยใช้หลังบ้านคือหลังบ้านเป็นทิศตะวันตก
ครับ ตะวันตก
หน้าบ้านก็คือตะวันออก
อืม
นะครับอย่าลืมนะครับหลังบ้านเป็นตะวันตกหน้าบ้านตะวันออกอันนี้ยังพอหาง่าย
หาง่ายนะ
ยังมีอยู่ครับยังมีอยู่การในการสร้างบ้าน
เลือกเข้ามาสุดปุ๊บคนที่อยู่ในบ้านหลังเนี้ยที่เป็นสองนักกษัตริย์เนี้ยจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ เขาเรียกว่าพอทำถูกอาชีพถูกดวงนะครับแล้วก็ใช้ในเรื่องของตัวฮวงจุ้ยเองเข้ามาเกี่ยวข้องเรื่องของหลักชัยภูมิภายนอกเรื่องของตัวบ้าน
อืม ครับครับครับ อืม ฮะ
นะครับแล้วก็เรื่องของตัวที่หัวนอนเขาเรียกว่าทำให้ฟ้าคนดินสอดประสานทำให้คนนั้นเจริญรุ่งเรืองได้เขาเรียกว่าทำให้ฟ้าคนดินสอดประสานทำให้คนนั้นเจริญรุ่งเรืองได้
ครับ อ่าก็คือถ้าเขาเลือกตามนี้เจริญรุ่งเรืองแน่นอน
ต้องครับ
ทองก่อเกิดงาน
ต้องครับ
เพราะฉะนั้นเราจะต้องเลือกอาคารแบบ
ลักษณะอาคารที่เป็นรูปทรงเชิงธาตุน้ำผมบอกไว้เมื่อตอนต้นนะครับธาตุน้ำคือใช่ครับเป็นห้องแถวที่เหมือนเหมือนกันนะฮะติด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 กันอะไรหรือรูปแบบที่ซ้ำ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 กันเป็นโครงธาตุน้ำเช่นกัน
อ่า อืม หรือว่าบ้านติดน้ำได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ ได้เหมือนกัน
หรือว่า ขายอะไรเกี่ยวกับน้ำอย่างนี้ดีไหม
มันจะไม่ได้ตรงกับตัวนักษัตริย์เพราะนักษัตริย์ธาตุทองนะครับที่เป็นใช่ครับที่เป็นตัวลิงกับละกาหรือไก่นะครับต้องเป็นอาชีพที่ขายธาตุทองพวกโลหะของมันวางของสวยงามของที่เป็นพวกการเงินหรือเงินโลหะพวกนี้ดี
อ๋อ ต้องขายเหล็กอ่าโอเค อ่าอ่า อืม ครับ อืม ครับ โอ้เอาละฮะใครที่เกิด ธาตุทอง ต้องดู
ใช่ครับ
พลาดไม่ได้จริงๆนะฮะจะทำให้ชีวิตของคุณร่ำรวยรุ่งเรือง
ถูกต้องครับ ครับ
เจริญรุ่งโรจน์แต่ที่สำคัญคือใครกำลังติดขัด
ครับ
ลองมาดูนะฮะมันมีห้าธาตุทั้งหมดเนี่ยลองมาดูว่าที่ที่เราเกิดกับที่ที่เราอยู่เนี่ยมันประสานไหม
อาชีพ ครับ
อาชีพที่เราทำเนี่ยมันส่งเสริมทำให้เราไปไกลไหมหรือว่า
ต้องครับ ครับ
เอ้ยเออมันไม่ถูกธาตุมันก็เลยทำได้ไม่ดีอย่าไปฝืน
ครับ ครับ
ถ้ามีโอกาสเปลี่ยนได้เปลี่ยน
แน่นอนครับ
เลือกได้เอาหนึ่งในสอง
เลือก ใช่
ถ้ามีสามให้สองในสาม ใช่ไหม
ถูกต้องครับ
หรือถ้ามันมีสามให้เลือกหนึ่งในสามก็ยังดี
ใช่ถูกต้องครับอย่างน้อยเนี่ยคุณเลือกได้ในสิ่งที่ถูกกับดวง
ยังดี ครับ อืม
มันทำให้ชีวิตคุณรุ่งเรืองได้ด้วยเช่นกัน
เอาละครับใครมีคำถามใครสงสัยทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับหรือถ้าสมมุติว่าทิ้งไว้แล้วผมเนี่ยก็จะได้มานั่งตอบสดๆกับอาจารย์ธามอย่างนี้ผมจะได้เอามาถามในรายการเลยว่าอุ๊ยตรงนี้กำลังเกิดขึ้นอย่างนี้อันนี้เป็นยังไงเราจะได้ช่วยแก้กันนะ
ครับ ใช่ครับ ครับ เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวเราไลฟ์สดเลยนะครับกับผู้ชมทางบ้านเลย
เออ อ่ะเดี๋ยวเรารอแฟนติดตามดีๆกด subscribe นะครับกดติดตามที่สำคัญถ้าเป็นเรื่องดีๆที่เกี่ยวกับเพื่อนเกี่ยวกับตัวคุณเกี่ยวกับครอบครัวแชร์กันเยอะๆนะครับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่
นะครับ ครับ
อี พี หน้าสวัสดีครับ